ในโลกที่เสียงส่วนใหญ่ตะโกนบอกให้เราไล่ล่าความร่ำรวย ให้เราสะสมความมั่งคั่ง ให้เราแสดงออกถึงความสำเร็จเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ แต่ท่ามกลางเสียงเหล่านั้น กลับมีเสียงกระซิบอันแผ่วเบา แต่ทรงพลังของพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง ที่ได้มอบคำสอนอันเป็นดั่งปริศนาธรรมที่ท้าทายความเข้าใจของเราโดยสิ้นเชิง ท่านได้กล่าวไว้ว่า อยากรวยให้หมั่นจน ประโยคสั้นๆ เพียงประโยคเดียวนี้เอง ที่ทำให้ผู้คนมากมายต้องหยุดชะงักและขบคิด มันหมายความว่าอะไรกันแน่ การหมั่นทำตัวให้ยากจนจะนำไปสู่ความร่ำรวยได้อย่างไร มันเป็นคำพูดที่ขัดแย้งกันเอง เป็นเพียงโวหารธรรมที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเข้าใจ หรือว่าเบื้องหลังความขัดแย้งนั้น ซ่อนไว้ซึ่งกุญแจที่สำคัญที่สุด ที่จะไขประตูไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืน พระเถระผู้มอบปริศนาธรรมบทนี้ไว้ให้แก่พวกเราก็คือ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านคือพระอริยสงฆ์ผู้เป็นดั่งดวงประทีปแห่งกรุงเก่า เป็นที่รักและเคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์นับแสนนับล้านทั่วประเทศ ท่านไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ท่านคือปรมาจารย์แห่งการปฏิบัติภาวนา คือผู้เชี่ยวชาญในการนำทางจิตใจของผู้คนให้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ด้วยอุบายธรรมที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งอย่างหาที่เปรียบมิได้ ในรายการสนทนาตอนพิเศษนี้ เราจะมาทำหน้าที่เป็นนักถอดรหัส เราจะมาไขปริศนาคำสอนอันสำคัญที่สุดบทหนึ่งของหลวงปู่ดู่กัน อย่างละเอียดในทุกมิติ เราจะเริ่มต้นจากการย้อนรอยประวัติและปฏิปทาขององค์ท่าน เพื่อทำความเข้าใจถึงที่มาและบริบทของคำสอนนี้ จากนั้นเราจะทำการผ่าตัดทางความคิด เพื่อแยกแยะความหมายที่แท้จริงของคำว่า หมั่นจน ว่ามันไม่ได้หมายถึงความยากจนข้นแค้น แต่หมายถึงคุณธรรมอันประเสริฐหลายประการที่ซ่อนอยู่ เราจะมาวิเคราะห์ถึงกลไกทางจิตวิญญาณ หรือเศรษฐศาสตร์แห่งกรรม ว่าการปฏิบัติในความจนนั้นจะสามารถสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยได้ขึ้นมาอย่างไร และในภาคปฏิบัติที่สำคัญที่สุด เราจะมอบคู่มือฉบับสมบูรณ์ในการนำเอาคำสอนนี้มาปรับใช้กับชีวิตในยุคปัจจุบัน เพื่อสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง อันเป็นความมั่งคั่งที่มิมีวันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา นี่คือการเดินทางที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อคำว่ารวย และจนไปตลอดกาล ขอเชิญท่านผู้ฟัง เตรียมเปิดคลังสมบัติแห่งปัญญา แล้วร่วมค้นหาความหมายที่แท้จริงของความร่ำรวยไปกับเราได้ ณ บัดนี้ ก่อนที่เราจะไปถอดรหัสคำสอนอันลึกซึ้งของท่าน เราจำเป็นต้องทำความรู้จักกับองค์ผู้สอนเสียก่อน เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงปฏิปทาและบารมีธรรมที่หล่อหลอมให้คำสอนของท่านนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมด้วยพลังอย่างแท้จริง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ มีนามเดิมว่า ดู่ หนูศรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2447 ณ ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเกิดในครอบครัวชาวนาที่มีฐานะดี และเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคม ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านนั้นมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และบ่งบอกถึงบุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมมาเป็นอย่างดี มีเรื่องเล่าว่า ในวันที่ท่านกำเนิดนั้น มีปรากฏการณ์อัศจรรย์คือ มีสายรกพันคอของท่านมา ซึ่งตามความเชื่อโบราณถือว่าเป็นลางที่ไม่ดีนักนั้น แต่สำหรับผู้มีปัญญาแล้ว กลับมองว่านี่คือสัญลักษณ์ของผู้ที่จะเข้ามาสืบทอด และผูกพันอยู่กับพระพุทธศาสนาไปตลอดชีวิต เหตุการณ์สำคัญที่พลิกผันชีวิตของท่านเกิดขึ้นเมื่อท่านอายุได้เพียง 4 ขวบ ในวันนั้นท่านได้พลัดตกลงไปในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวหน้าบ้าน และได้จมหายไปต่อหน้าต่อตาของผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์ ทุกคนต่างคิดว่าเด็กชายดู่คงจะเสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอน แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีคนไปพบว่าร่างของท่านได้ลอยไปติดอยู่กับกอผักตบชวาที่อยู่ไกลออกไป โดยที่ท่านไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยแม้แต่น้อย เมื่อมีคนถามท่านว่ารอดมาได้อย่างไร ท่านก็ได้ตอบตามประสาเด็กว่า มีผู้หญิงสวยคนหนึ่งมาอุ้มท่านไว้แล้วนำมาส่งที่กอนี้ เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนเชื่อว่าท่านเป็นผู้มีบุญญาธิการ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองรักษามาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เมื่อเติบใหญ่ขึ้น ท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2465 ณ วัดสแก โดยมีหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการาม สุดยอดพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังด้านคงกระพันชาตรีในยุคนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับฉายาในทางธรรมว่า พรหมปัญโญ อันมีความหมายว่า ผู้มีปัญญาดุจพรหม หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงปู่ดู่ได้ตั้งใจมั่นในการศึกษาเล่าเรียนทั้งในด้านพระปริยัติธรรม และที่สำคัญที่สุด คือการปฏิบัติกรรมฐานภาวนา ท่านได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์ที่เก่งกล้าในยุคนั้นหลายท่าน แต่แนวทางการปฏิบัติที่ท่านยึดถือเป็นหลัก และนำมาสอนศิษยานุศิษย์ในเวลาต่อมา คือการปฏิบัติกรรมฐานที่เรียกว่า พุทธานุสติกรรมฐาน หัวใจของการปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู่คือ การน้อมนำจิตให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่เป็นอารมณ์ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด ท่านได้มอบเครื่องมือสำคัญให้แก่ลูกศิษย์นั่นคือ การสวดบทมหาจักรพรรดิ ซึ่งเป็นบทสวดที่อาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต รวมถึงบารมีของพระโพธิสัตว์ และพระอริยสงฆ์ทั้งปวงให้มารวมกัน เพื่อปกป้องคุ้มครองและชำระล้างจิตใจของผู้สวดให้บริสุทธิ์ ปฏิปทาของหลวงปู่ดู่นั้นเป็นที่น่าเลื่อมใสอย่างยิ่ง ท่านเป็นพระที่เรียบง่าย มักน้อยสันโดษ และเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาอย่างหาที่สุดมิได้ ท่านไม่ได้ออกธุดงค์ไปในป่าลึกเหมือนพระป่าสายอื่น แต่ท่านเลือกที่จะพำนักอยู่ที่วัดสแก ซึ่งเป็นวัดบ้าน เพื่อให้สามารถโปรดและสงเคราะห์ญาติโยมที่เดินทางมากราบท่านได้อย่างเต็มที่ กุฏิของท่านเปิดต้อนรับศิษย์จากทุกชนชั้นอย่างเท่าเทียมกัน คำสอนของท่านนั้นเรียบง่าย ตรงไปตรงมา และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ท่านไม่เน้นการพูดธรรมะที่ลึกซึ้งซับซ้อน แต่ท่านเน้นการลงมือปฏิบัติให้เห็นผลด้วยตนเอง ท่านมักจะสอนให้ศิษย์หมั่นดูจิตดูใจของตนเอง ให้รู้จักปล่อยวาง และที่สำคัญที่สุดคือ ให้มีความกตัญญูต่อพระรัตนตรัย พ่อแม่และครูบาอาจารย์ และหนึ่งในคำสอนที่เป็นอมตะ และเป็นที่จดจำมากที่สุดของท่านก็คือ ปริศนาธรรมที่ว่า อยากรวยให้หมั่นจน นี่คือคำสอนที่กลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์การปฏิบัติ และภูมิปัญญาอันลึกซึ้งของท่านโดยแท้จริง ในส่วนต่อไป เราจะมาเริ่มทำการผ่าตัดทางความคิด เพื่อถอดรหัสความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในคำสอนบทนี้กันอย่างละเอียดในทุกมิติครับ
เมื่อเราได้รู้จักกับองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ และซึมซับถึงปฏิปทาอันงดงามของท่านแล้ว ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่หัวใจของการสนทนาในวันนี้ นั่นคือ การถอดรหัสปริศนาธรรมที่ว่า อยากรวยให้หมั่นจน ว่าแท้จริงแล้วมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ คำว่าหมั่นจนในที่นี้ หลวงปู่ดู่ท่านไม่ได้หมายความว่าให้เราทำตัวให้ยากจนข้นแค้น หรือให้เราละทิ้งการทำมาหากินโดยสิ้นเชิง เพราะนั่นคือความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนและสุดโต่งเกินไป แต่คำว่าจนในคำสอนของท่านนั้น คืออุบายธรรมที่ลึกซึ้ง เป็นคำที่ใช้แทนคุณธรรมและความดีงามหลายประการ ที่อยู่ตรงกันข้ามกับกิเลสที่ทำให้คนเราทุกข์ยากนั่นเอง เราจะมาค่อยๆ ปอกเปลือกความหมายของคำว่าจนในแต่ละมิติกันครับ มิติแรก จนในทรัพย์สินภายนอก คือการฝึกฝนคุณธรรมแห่งความสันโดษ สันโดษคือความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ในปัจจัยสี่ที่เราหามาได้ด้วยความสุจริตตามกำลังของเรา มันคือการรู้จักคำว่าพอ และการหยุดวิ่งไล่ตามความอยากที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด ในโลกยุคบริโภคนิยม เราถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา ให้รู้สึกว่าเรายังขาดอยู่เสมอ เราต้องมีรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ต้องมีโทรศัพท์มือถือที่ทันสมัยที่สุด ต้องมีเสื้อผ้าแบรนด์เนมเพื่อแสดงถึงสถานะทางสังคม ความอยากเหล่านี้คือเชื้อเพลิงที่เผาลนจิตใจของเราให้ร้อนรุ่ม และไม่เคยพบกับความสงบสุขที่แท้จริงเลยแม้แต่น้อย การหมั่นจนในมิตินี้จึงหมายถึง การหมั่นฝึกฝนจิตใจของเราให้รู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ให้มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร การทำเช่นนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่คือการประกาศอิสรภาพจากการเป็นทาสของวัตถุนิยมต่างหาก เมื่อจิตใจของเรารู้จักพอแล้ว ความเครียดและความวิตกกังวลทางการเงินก็จะลดน้อยลง เราจะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น เพราะไม่ต้องนำไปใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะค้นพบความร่ำรวยที่แท้จริง ซึ่งก็คือความสงบสุขในจิตใจนั่นเอง มิติที่2จนในยศถาบรรดาศักดิ์คือการฝึกฝนคุณธรรมแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอยากรวยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่รวยทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการรวยในเกียรติยศ ชื่อเสียง และการยอมรับจากสังคมอีกด้วย หลายคนทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งที่สูงขึ้น เพื่อที่จะได้มีคนนับหน้าถือตาและมีอำนาจเหนือผู้อื่น ความทะยานอยากนี้คืออาหารชั้นเลิศของกิเลสที่เรียกว่ามานะ หรือความถือตัวถือตน การหมั่นจนในมิตินี้จึงหมายถึงการหมั่นทำตนให้เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่โอ้อวดในความรู้ความสามารถของตนเอง ไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ด้อยกว่า และพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ การทำตัวให้จนในยศถาบรรดาศักดิ์คือการทำลายกำแพงแห่งอัตตาตัวตนลง ซึ่งจะทำให้เรากลายเป็นที่รักและเป็นที่เมตตาของคนรอบข้าง เมื่อเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดู และพร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆ ให้แก่เรา เพื่อร่วมงานก็จะรักใคร่และให้ความร่วมมือช่วยเหลือ และแม้แต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ยังชื่นชมและคอยอนุเคราะห์ผู้ที่มีความอ่อนน้อมอยู่เสมอ มิติที่ 3 จนในความเกียจคร้าน คือการฝึกฝนความคุณธรรมแห่งความวิริยะ หลวงปู่ดู่ท่านมักจะสอนเสมอว่า คนจนนั้นจะขี้เกียจไม่ได้ เพราะถ้าขี้เกียจก็จะไม่มีอะไรกิน คำว่าจนในที่นี้จึงเป็นอุบายที่กระตุ้นเตือนให้เรามีความขยันหมั่นเพียรอยู่เสมอ ทั้งในทางโลกและในทางธรรม ในทางโลก การหมั่นจนคือการไม่ดูดายในการประกอบสัมมาอาชีพ มีความบากบั่นมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และรู้จักพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในทางธรรม การหมั่นจนคือการไม่เกียจคร้านในการสร้างบุญกุศล และการปฏิบัติภาวนา ต้องมีความเพียรในการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ และขัดเกลากิเลสของตนเองอย่างสม่ำเสมอ
เมื่อเรามีความขยันหมั่นเพียรเป็นที่ตั้งแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ก็ย่อมจะบังเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน มิติที่ 4 ซึ่งเป็นมิติที่สำคัญที่สุด จนในกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ คือการฝึกฝนคุณธรรมแห่งการปล่อยวางและเมตตา ความยากจนที่แท้จริงและน่ากลัวที่สุดนั้น ไม่ใช่ความยากจนทางวัตถุ แต่คือความยากจนทางจิตวิญญาณ จิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา และความพยาบาทอาฆาตนั้น คือจิตใจที่ยากจนที่สุดในจักรวาล ไม่ว่าคนผู้นั้นจะมีเงินทองมากมายมหาศาลเพียงใดก็ตาม แต่เขาก็ยังคงเป็นขอทานทางจิตวิญญาณที่ร้อนรุ่ม และไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น การหมั่นจนในความหมายสูงสุดของหลวงปู่ดู่ จึงหมายถึงการหมั่นชำระล้างจิตใจของตนเองให้ยากจนจากกิเลสเหล่านี้อยู่เสมอ มันฝึกฝนการปล่อยวางความยึดติดในสิ่งต่างๆ หมั่นให้อภัยทานแก่ผู้ที่ทำไม่ดีกับเรา และที่สำคัญคือ หมั่นเจริญเมตตาพรหมวิหารให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อจิตใจของเรายากจนจากกิเลสแล้ว เราก็จะกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกโดยอัตโนมัติ เพราะเราจะค้นพบขุมทรัพย์อันประเสริฐที่เรียกว่า อริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐภายใน 7 ประการ อันได้แก่ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา ซึ่งเป็นทรัพย์ที่ไม่มีวันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา และจะติดตามตัวเราไปในทุกภพทุกชาติ เมื่อเราได้ถอดรหัสความหมายของคำว่าหมั่นจนในทั้ง 4 มิติแล้ว เราจะเห็นได้ว่ามันคือสุดยอดของแผนการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่จะนำพาเราไปสู่ความร่ำรวยที่แท้จริง ทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันไป ในส่วนต่อไป เราจะมาวิเคราะห์ถึงกลไกในเชิงลึกว่า การปฏิบัติในความจนตามแนวทางนี้ จะสามารถสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไร เมื่อเราได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าหมั่นจนแล้วว่า คือการปฏิบัติในคุณธรรมแห่งความสันโดษ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความขยันหมั่นเพียร และการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์แล้ว ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่การวิเคราะห์ในเชิงลึกว่า แล้วกลไกอะไรที่ทำให้การปฏิบัติเช่นนี้ สามารถนำไปสู่ความร่ำรวยในทางวัตถุได้จริง เรื่องนี้สามารถอธิบายด้วยหลักการที่เรียกว่า เศรษฐศาสตร์แห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎแห่งเหตุและผลที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาและเที่ยงธรรมเสมอ กลไกประการแรก การอุดรูรั่วแห่งกรรม ดังที่เราได้เคยกล่าวไปในตอนก่อนๆว่า สาเหตุสำคัญที่ทำให้คนเราเก็บเงินไม่อยู่ หรือมีเหตุให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินอยู่เสมอนั้น เกิดจากรูรั่วทางกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรรมที่เกิดจากผิดศีลข้อต่างๆ เมื่อเราฝึกฝนในความสันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ความอยากได้อยากมีในทรัพย์สินของผู้อื่น ซึ่งเป็นต้นตอของการผิดศีลข้อ 2 หรืออทินนาทานก็จะลดน้อยลงโดยอัตโนมัติ เราจะไม่คิดคดโกงหรือเบียดเบียนใคร เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เกินความจำเป็น เมื่อเราได้ทำการอุดรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดนี้แล้ว ทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ก็จะเริ่มคงอยู่กับเรามากขึ้น เมื่อเราฝึกฝนในความอ่อนน้อมถ่อมตน เราก็จะละจากมานะทิฏฐิ ซึ่งเป็นต้นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้ง และการสร้างศัตรู ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกับเรื่องคดีความหรือการแก้แค้นเอาคืน เมื่อเราฝึกฝนในความขยันหมั่นเพียร เราก็จะละจากความเกียจคร้านและอบายมุข ซึ่งเป็นช่องทางแห่งความเสื่อมของโภคทรัพย์ทั้งปวง และเมื่อเราฝึกฝนในการชำระจิตใจให้ปราศจากความโกรธและความพยาบาทแล้ว เราก็จะสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีสติและไม่ผิดพลาดง่ายๆ ดังนั้น การหมั่นจนจึงเปรียบเสมือนการซ่อมแซมภาชนะของเราให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง เตรียมพร้อมที่จะรองรับน้ำแห่งโภคทรัพย์ที่จะไหลเข้ามา กลไกประการที่ 2 กฎแห่งการไหลเวียนและสุญญากาศทางพลังงาน ในทางจิตวิญญาณ เชื่อว่าพลังงานแห่งความมั่งคั่งนั้น มีลักษณะคล้ายกับสายน้ำที่จะต้องมีการไหลเวียนอยู่เสมอ มันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำและจะไหลเข้าไปเติมเต็มในที่ที่ว่างเปล่าอยู่เสมอ ผู้ที่มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความตระหนี่ถี่เหนียว และคอยแต่จะกอบโกยสะสมแต่เพียงถ่ายเดียวนั้น เปรียบเสมือนการสร้างเขื่อนที่ปิดตายกั้นทางเดินของน้ำเอาไว้ เมื่อน้ำไม่สามารถไหลผ่านไปได้ สุดท้ายแล้ว น้ำในเขื่อนนั้นก็จะเน่าเสียและไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่ผู้ที่ปฏิบัติในความจนคือ ผู้ที่รู้จักการให้ทานและการสละออกอยู่เสมอ การกระทำเช่นนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูระบายน้ำของเขื่อน ให้ไหลออกไปช่วยเหลือพื้นที่ที่แห้งแล้งที่อยู่ด้านล่าง เมื่อเราสละออกไป เราก็ได้สร้างสภาวะของสุญญากาศทางพลังงานหรือพื้นที่ว่างขึ้นมาในชีวิตของเรา และตามกฎของธรรมชาติแล้ว พลังงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็จะไหลเข้ามาเติมเต็มพื้นที่ว่างนั้นโดยอัตโนมัติ ดังนั้น หลวงปู่ดู่จึงสอนเสมอว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด มันคือการทำงานของกฎแห่งการไหลเวียนนี่เอง กลไกประการที่ 3 การเปลี่ยนสถานะจากผู้รับเป็นผู้สร้าง โดยปกติแล้ว คนส่วนใหญ่จะมีทัศนคติของการเป็นผู้รับ คือคอยแต่จะคิดว่า เราจะได้อะไรจากโลกใบนี้บ้าง เราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เราจะได้โบนัสเท่าไหร่ แต่การหมั่นจนคือ การฝึกฝนเพื่อเปลี่ยนสถานะของเราให้กลายเป็นผู้สร้างหรือผู้ให้ เราจะเริ่มคิดใหม่ว่า เราจะสามารถให้อะไรแก่โลกใบนี้ได้บ้าง เราจะสามารถสร้างคุณค่าและช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไร
เมื่อทัศนคติของเราเปลี่ยนไป การกระทำของเราก็จะเปลี่ยนไป เราจะมุ่งมั่นในการสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมมากขึ้น และเมื่อเราได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกแล้ว โลกก็จะตอบแทนคุณค่านั้นกลับมาในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทอง และโอกาสดีๆ อย่างแน่นอน กลไกประการสุดท้าย การดึงดูดความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็น บุคคลผู้ปฏิบัติในความสันโดษ ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเมตตานั้น จะมีกระแสจิตที่เย็นและสว่างไสว มีออร่าแห่งบุญที่ผ่องใสแผ่ออกมาอยู่ตลอดเวลา กระแสพลังงานบวกอันทรงพลังนี้เอง ที่จะไปดึงดูดให้เหล่าเทพยดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายสัมมาทิฏฐิ เกิดความเมตตาและปรารถนาที่จะเข้ามาช่วยเหลืออนุเคราะห์อยู่เสมอ เทวดาประจำตัวของเราก็จะยิ่งมีกำลังและยินดีที่จะคอยปกป้องคุ้มครอง และชี้แนะช่องทางในการทำมาหากินที่สุจริตให้แก่เรา โอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเราอย่างไม่คาดฝันนั้น หลายครั้งก็เกิดจากการจัดสรรอย่างแนบเนียนของท่านเหล่านี้นั่นเอง เมื่อเราเข้าใจถึงกลไกทั้ง 4 ประการนี้แล้ว เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคำสอนที่ว่าอยากรวยให้หมั่นจนนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดที่สวยหรู แต่เป็นกลยุทธ์ทางการเงินทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งและแยบคายอย่างยิ่ง มันคือการสร้างความร่ำรวยจากรากฐานภายในที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความมั่งคั่งภายนอกที่มั่นคงและยั่งยืนตามมาโดยอัตโนมัติ ในส่วนต่อไป เราจะมารวบรวมทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นแผนการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ที่เราทุกคนสามารถเริ่มต้นทำได้ทันที เมื่อเราได้ถอดรหัสปริศนาธรรม และเข้าใจถึงกลไกที่อยู่เบื้องหลังคำสอนของหลวงปู่ดู่แล้ว ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ภาคปฏิบัติที่สำคัญที่สุด นั่นคือเราจะนำเอาหลักการอยากรวยให้หมั่นจน มาปรับใช้ให้กลายเป็นวิถีชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร ต่อไปนี้คือแผนการปฏิบัติ 5 ขั้นตอน ในการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ทั้งทางโลกและทางธรรมตามแนวทางของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ขั้นตอนที่ 1 ฝึกฝนความพอใจในปัจจุบันขณะ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่เรามีต่อทรัพย์สินและวัตถุต่างๆ ให้เราฝึกฝนที่จะมีความสุขและขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน แทนที่จะปล่อยให้ใจวิ่งไล่ตามสิ่งที่ยังไม่มี วิธีการฝึกฝนที่เป็นรูปธรรมคือ การทำบันทึกขอบคุณในทุกๆคืนก่อนนอน ให้คุณเขียนสิ่งดีๆ ที่คุณมีอยู่ในชีวิตอย่างน้อย 3-5 ข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เช่น ขอบคุณที่มีบ้านให้อยู่อาศัย ขอบคุณที่มีอาหารให้กินอิ่มท้อง ขอบคุณที่มีครอบครัวที่น่ารัก การทำเช่นนี้เป็นประจำ จะช่วยปรับเปลี่ยนโฟกัสของสมอง ให้มองเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน นอกจากนี้ให้ลองฝึกใช้ชีวิตให้เรียบง่ายขึ้น ลดการซื้อของที่ไม่จำเป็นลง และหาความสุขจากกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้เงินทองมากนัก เช่นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย หรือการใช้เวลากับธรรมชาติ การทำเช่นนี้คือการหมั่นจนในกิเลสแห่งความอยากได้อยากมีนั่นเอง ขั้นตอนที่ 2 ฝึกฝนความอ่อนน้อมและให้เกียรติผู้อื่น ในทุกๆการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ให้เราฝึกฝนที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี ให้ความเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น แม้ว่าจะไม่ตรงกับของเราก็ตาม กล่าวชื่นชมในความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจ และให้เกียรติแก่ผู้ที่อาวุโสกว่า หรือมีพระคุณต่อเราอยู่เสมอ หลีกเลี่ยงการพูดจาโอ้อวดในความสามารถของตนเอง หรือการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นในทางที่เสียหาย การหมั่นจนในอัตตาตัวตนนี้ จะทำให้คุณกลายเป็นที่รักและเป็นที่ไว้วางใจของคนรอบข้าง ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของความสำเร็จในทุกๆด้าน ขั้นตอนที่ 3 ฝึกฝนความขยันหมั่นเพียรอย่างเต็มกำลัง จงตั้งใจทำงานในหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มองว่างานที่ทำนั้นคือโอกาสในการสร้างคุณค่าและบำเพ็ญบารมี อย่าทำงานเพียงเพื่อแลกกับเงินเดือน แต่ให้ทำด้วยหัวใจของการเป็นผู้สร้างและผู้ให้ นอกจากความเพียรในทางโลกแล้ว ก็อย่าได้ละเลยความเพียรในทางธรรม ให้จัดสรรเวลาในแต่ละวันสำหรับการสวดมนต์และนั่งสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มต้นเพียงวันละ 15 นาที ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว ขั้นตอนที่ 4 ฝึกฝนการเป็นผู้ให้จนเป็นนิสัย นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการหมั่นจนเพื่อความรวย ให้คุณตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะเป็นผู้ให้ในทุกๆวันตามกำลังที่เรามี เริ่มต้นจากการให้ที่ง่ายที่สุด คือการให้อภัยทานและเมตตาทาน คือการไม่ผูกโกรธ และแผ่ความปรารถนาดีให้แก่ผู้อื่นอยู่เสมอ จากนั้นขยับขยายไปสู่การให้วัตถุทาน อาจจะตั้งกระปุกออมสินไว้สำหรับทำบุญโดยเฉพาะ หรือแบ่งปันอาหารให้กับสัตว์จรจัด หรือบริจาคเงินให้แก่มูลนิธิที่คุณเชื่อมั่นเป็นประจำ สิ่งสำคัญคือการให้ด้วยจิตที่ต้องการจะสละออกจริงๆ ไม่ใช่การให้เพื่อหวังผลตอบแทน ยิ่งเราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์มากเท่าไหร่ ผลตอบแทนที่เป็นความมั่งคั่งก็จะยิ่งไหลกลับเข้ามาหาเรามากขึ้นเท่านั้น ขั้นตอนที่ 5 ฝึกฝนการเชื่อมต่อกับพลังงานเบื้องบน ตามแนวทางของหลวงปู่ดู่นั้น ท่านเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อกับบารมีของพระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์อยู่เสมอ ให้เราหมั่นสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นการอารัธนาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มาคุ้มครองและนำทางชีวิตของเรา และทุกครั้งที่ทำบุญ อย่าลืมที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่หลวงปู่ดู่และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
เมื่อเราได้นำแผนการปฏิบัติทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องแล้ว เราจะพบว่า ชีวิตของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินเท่านั้น แต่รวมถึงทุกๆ มิติของชีวิต เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายของการถอดรหัสปริศนาธรรม อยากรวยให้หมั่นจนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญแล้วนะครับ เราได้ค้นพบว่าคำสอนที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนี้ แท้จริงแล้วคือสุดยอดของกลยุทธ์การใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่จะนำพาเราไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืน ความร่ำรวยที่แท้จริงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการกอบโกยหรือการสะสมวัตถุภายนอกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั่นคือหนทางที่นำไปสู่ความร้อนรุ่มและความทุกข์ที่ไม่เคยจบสิ้น แต่ความร่ำรวยที่แท้จริงนั้นมีรากฐานมาจากการทำจิตใจของเราให้ยากจนจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง มันคือความร่ำรวยที่เกิดจากความสันโดษ รู้จักพอ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความขยันหมั่นเพียร และที่สำคัญที่สุด คือความร่ำรวยที่เกิดจากการเป็นผู้ให้ เมื่อเราได้ฝึกฝนตนเองจนกลายเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งจากภายในแล้ว ความมั่งคั่งภายนอกในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทอง และโอกาสดีๆ ต่างๆ ก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราเองโดยอัตโนมัติ ตามกฎแห่งเหตุและผลที่เที่ยงธรรมเสมอ ดังนั้น ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงอย่าได้หวาดกลัวต่อความยากจนในทางวัตถุ แต่จงหวาดกลัวต่อความยากจนทางคุณธรรมในจิตใจเถิด ขอให้เราทุกคนจงมาเริ่มต้นฝึกฝนการเป็นเศรษฐีทางจิตวิญญาณ ตามรอยธรรมของหลวงปู่ดู่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วท่านจะค้นพบว่า ความสุขและความอิ่มเอมใจที่เกิดจากการเป็นผู้ให้และการมีใจที่สงบนั้น คือสุดยอดแห่งโภคทรัพย์ที่ประเสริฐยิ่งกว่าเงินทองใดๆ ในโลกนี้ ขอให้บารมีธรรมแห่งองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืนทั้งทางโลกและทางธรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ